สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ กับบรรยากาศตอนเช้านะคะ กับช่องพลายขุขันธ์ family นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะได้พาพี่เบนซ์ของเรานะคะ เดิน
เดินครั้งแรก
เดินครั้งแรกนะคะ
ตั้งแต่ตกมัน
เดินออกกำลังกายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่าไม่ได้เดินมาหลาย
ยี่แกปลก
เดือนแล้วนะคะ ก็ขาก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่ายืนอยู่กับที่มาหลายนะคะ หลายเดือนเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พ่อควานก็จะพาพี่เบ้นเดินนะคะ เดินออกกำลังกาย แล้วก็นี่นะคะ ไปกินน้ำนะคะขาก็ยังแบบแข็งๆอยู่นะคะ พี่เบ้นของเรา
วินจะว่ายน้ำเป็นไหมเนาะจะลงน้ำเป็นไหมเนาะ
นะคะ พี่เบ้นของเราก็ไม่เคยแบบว่าได้เห็นแม่น้ำแบบนี้มานานแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้ขาก็จะแข็งๆอยู่นะคะ ก็ยังเดินแบบครั้งแรกเลยนะคะ ที่เจอแม่น้ำแบบนี้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอมาหลาย หลายปีแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่นะคะ กินน้ำนะคะ สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่นี่นะคะ
ไปเฮ้ยลงไปเลย ไปเลยเฮ้ย กล้าลงไหม ไปละไปลงไป อืม
นี่นะคะพี่วินก็ลงน้ำแล้วนะคะ
กลัวว่ายน้ำไม่เป็นกลัวแล้วนี่นั่งลงแล้วนี่
นี่นะคะก็ พาพี่เบนมาล้างเนื้อล้างตัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะกับบรรยากาศเช้าๆนะคะ
ลุกเร็ว แม่พัวลงเลยดิ แม่ลุง เอานิ่ง เอานิ่ง แม่ผัวแม่ดิแม่ผัวดิดิ โอ้ย แม่ผัวลุงโอ้โหกลัวกลัวกลัว แม่ผัวลุงเร็ว แม่ผัวลุง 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 นิ่ง ไปเฮ้ย
นี่นะคะก็มุดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เบ้นขึ้นมาเราจะพาพี่เบ้นนะคะ ไปเดินออกกำลังกายนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเพื่อที่จะได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้เดินมา หลาย เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ จะค่อยๆเดินนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ตอนนี้ขาพี่เบ้นของเราก็ยังแข็งอยู่นะคะ น่าจะสดชื่นนะคะ พี่เบ้นของเรา
ต้นไม้ ครับก่อนพี่เบนครับผมครับก่อนเร็ว ครับ ครับผมก่อนเร็วเร็ว
ของเราก็เดินนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแบบเป็นป่ายูคานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ล้อมรอบด้วยป่าไม้ ต้นยูคานะคะ ที่นี่ นะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าขาพี่เบ้นของเรานะคะ ก็ยังตึงๆอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่าอยู่กับที่มาตั้งแต่ตกมันมานะคะ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็ ยังรอนะคะ ก็ก็ตอนนี้ก็ ก็แม่ขวานพ่อขวานนะคะ ก็ได้พามาเดินนะคะ ให้ยืดเส้นยืดสายนะคะ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักแล้วนะคะ
เอาวันลอยเข้าขา
ก็มาพักกินนะคะ กินเถาวัลย์นะคะ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ก็ นี่นะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะ
หอบเอาลูกหอบเอา
ขึ้นนะคะ
หอบกินเร็วหอบให้หมดเลยนะ หอบเอาเร็วๆ หอบเอาเร็ว หอบดึง หอบ ดึงเร็ว ดึงเร็วลูกเร็วม้วนให้หมด ม้วนเอา ม้วน ดึง
นี่นะคะพ่อ
ดึงเอาลูกดึง
พี่บินของเราก็ดึงกินเถาวัลย์นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ดึงหอบม้วนดึงเร็วๆม้วนเอา ดึง
ดึงกินเถาวัลย์นะคะ
หอบให้หมดนี่หอบตรงนี้นี่
นี่นะคะ
เออหอบม้วนดึง หอบอีกหอบ หอบลูกหอบ หอบม้วนนะเร็ว ม้วนดึง ม้วนม้วนอีกม้วนดึง หอบม้วน ม้วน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  ไปกลับบ้าน เดี๋ยวจะมาให้คนมาเอาให้กิน <laughs> อยากกินหญ้าริมนานะเนี่ยไม่เคยกินนานนะเนี่ย เห็นไหมไปเขามีต้นสักหมดเขาปลูกต้นอะไร เดี๋ยวเข้าไปลูกเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ใช่นาเรา ขายังแข็งอยู่เลย
นี่นะคะก็ เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ไปเข้าเข้าที่นะคะ ตอนนี้ก็เดินนะคะกำลังเดินกลับบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะส่วนบ้านก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ นะคะก็ เดินแล้วนะคะเดินไปบ้านนะคะ เดินเล็มหญ้านะคะ กลางทุ่งนานะคะคุณพ่อข้างๆทุ่งนานะคะ
พูดสะดุดมาก้อนหินมาแม่ มองหันไหมที่มันห้อง เดินสะดุดยังดอกก้อนหินมาถามยังเสียง
ขาก็ยังแข็งนะคะขาก็แบบว่า ยังตึงๆอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ลูกเขานี่ออกร่วงเขาเก้าอยู่ตรง โดน ไปจัดแล้วนะที่หนึ่ง ไปแล้วนะที่หนึ่ง
นี่นะคะก็สำหรับเช้านี้นะคะ แม่ควานพ่อควานก็ได้พาพี่ช้างของเรานะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ไปลงน้ำนะคะ ก็ พูดผิดประการใดนะคะต้องขอโทษขออภัยคุณแม่ด้วยนะคะ เราก็ ยังคุคุคะคะนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ช่องเล็กๆนะคะ และที่ช่องพลายขุขันธ์ family นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ